สวัสดีค่ะพบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปิ่นดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าปิ่นเจอตัวช่วยที่ดีที่สุดนะคะ ปิ่นก็เลยยกกล้องนะคะ มาถ่ายถึงที่บ้านปิ่นเลยเป็นบ้านที่ปิ่นอยู่ตอนสมัยเด็กๆนะคะ และการที่เรานะคะมีบ้านติดน้ำติดทะเลแบบนี้นะคะ ปัญหาที่ตามมานะคะ ก็คือเรื่องยุงนะคะ คือยุงอยู่ทุกที่ของบ้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในห้องครัวห้องน้ำหรือเรานั่งเล่นอยู่นะคะ ยุงก็จะตามเราตลอดกัดปิ่นเต็มไปหมดนะคะ กลัวจะเป็นไข้เลือดออกเข้าสักวันหนึ่งนะคะ แล้วยุงตอนนี้ก็เป็นพาหะนำเชื้อโรคอะไรอีกมากมายเลยนะคะ ปิ่นก็เลยไปจัดเต็มนะคะ ซื้อเครื่องดักยุงนะคะมาถึง 3 รุ่นเลยนะคะ และตัวสินค้าที่ปิ่นเลือกมานะคะ ก็จะเป็นของ Homemi ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นรุ่นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่รุ่น Pro นะคะ HM0008PBL นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะล่อยุงนะคะ ด้วยระบบแสง UV นะคะ ความยาวคลื่นจะอยู่ที่ 360-400 นาโนเมตรเลยนะคะ จำลองการปล่อยคาร์บอนออกมานะคะ เพื่อให้คล้ายกับลมหายใจของเรานะคะ ตัวยุงนะคะก็จะถูกดูดนะคะ ด้วยพัดลมนะคะ ให้ลงไปที่ที่ดักจับ เป็นการกำจัดยุงนะคะ แบบไม่มีสารเคมี ดักจับนะคะ ได้ทั้งแมลงหวี่แมลงเม่าแมลงวันเลยนะคะ จะครอบคลุมพื้นที่อยู่ที่ 300 ตารางเมตรกำลังวัตต์ของเขานะคะจะอยู่ที่ 15 วัตต์นะคะ ประหยัดไฟมากๆนะคะ ตัวนี้เขาจะมีที่แขวนมาให้เราด้วยนะคะ ดีไซน์ของเขาก็คือใส่ใจผู้ใช้งานสุดๆนะคะ โครงสร้างแข็งแรงนะคะ กันน้ำมาตรฐาน IPX4 ใช้งานได้ทั้งกลางแจ้งและก็ในบ้านได้อย่างปลอดภัย ราคาเต็มนะคะจะอยู่ที่ 2,590 บาท แต่ปิ่นนะคะได้มาในราคา 1,790 บาทเท่านั้นนะคะ ใครได้ถูกกว่าปิ่นก็มาอวดได้นะคะ และตัวถัดมานะคะก็จะเป็นรุ่น Ultra HM0032PBL นะคะ ตัวนี้เขาจะครอบคลุมพื้นที่ถึง 500 ตารางเมตรเลยนะคะ ใช้การล่อยุงนะคะ ด้วยหลอด UVT 5 คู่นะคะคลื่นความถี่จะอยู่ที่ 365 นาโนเมตรเลย จำลองการปล่อยคาร์บอนนะคะ ออกมาเพื่อให้คล้ายกับลมหายใจของเรา ที่ด้านในของเขานะคะ ก็จะมีใบพัดลมนะคะ แบบเหล็กแรงดูดทรงพลังนะคะ ดักได้ทั้งยุงแมลงหวี่ไปจนถึงแมลงขนาดใหญ่เลยนะคะ ยุงนะคะก็จะถูกล่อเข้ามาแล้วก็ถูกดูดด้วยพัดลมนะคะ ให้ลงไปที่ดักจับขนาดใหญ่พิเศษตัวนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเขาไม่กินไฟด้วยนะกำลังไฟอยู่ที่ 35 วัตต์เท่านั้นเองนะคะ และเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ ปิ่นก็ตั้งใจเอาวางไว้บริเวณหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าหน้าบ้านมีพื้นที่กว้างนะคะ ที่สำคัญคือน้องแมวเขาชอบมานอนตรงนี้มากๆนะคะ กลัวว่าเขาจะโดนยุงกัดกันนะคะ ปิ่นจะเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตัวนี้เขาทนต่อน้ำนะคะ แล้วก็แสงแดดมากๆ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ 5,990 บาทนะคะ จะเป็นราคาเต็มนะคะ แต่ปิ่นได้มาในราคา 3,990 บาทนะคะ ก็คือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วมากๆนะคะ HM0011PBL นะคะ ตัวนี้จะครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 30 ตารางเมตรนะคะ ใช้การล่อยุงนะคะ ด้วยระบบแสง UV ด้วยคลื่นความถี่นะคะ อยู่ที่ 365 นาโนเมตร มีระบบทำงานอัจฉริยะ 2 แบบนะคะ แบบอัตโนมัตินะคะทำงานเองนะคะ เมื่อพื้นที่มืดลง แบบธรรมดานะคะ ก็จะเป็นแบบที่เรานะคะ เปิดปิดนะคะ ด้วยตัวผู้ใช้งานนะคะ ใครนะคะที่ชอบการทำงานแบบเงียบๆนะคะ หรือว่าไม่ชอบเสียงรบกวนแบบเปี้ยเปี้ยเปี้ยนะคะ ของเครื่องช็อตยุงอะไรแบบนี้นะคะ แนะนำให้เป็นเครื่องดักยุงตัวนี้เลยนะคะ ทั้ง 3 ตัวคือเขาทำงานเงียบนะคะ ไม่รบกวนการทำงานหรือว่าการนอนหลับของเราเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แมวนะคะ ไม่มีตกใจกลัวเสียงเลยนะคะ สามารถใช้งานกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ได้อย่างสบายเลย และนี่นะคะปิ่นเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ข้างนอกเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าข้างในจะมียุงเยอะแค่ไหนจึ๊บ นี่ ว้าว เห็นไหมทุกคนมันก็จะมีนี่เห็นไหมนี่เพียบเลยแมลงเขาเรียกว่าแมลงวันก็มีแมลงเม่าก็มี คือมันแห้งตายแข็งหมดแล้วทุกคนแล้วก็มีตัวที่ยังไม่ตายด้วยนี่ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวเครื่องดักยุงจากทาง Homemi นะคะ ปิ่นหวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ ปิ่นซื้อมา 3 ตัวนี้นะคะ ราคารวมกันนะคะ อยู่ที่ 6,000 กว่าๆนะคะ ไม่ถึง 7,000 เลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ เขารับประกันตัวเครื่องนะคะ 1 ปีนะคะ เสียเปลี่ยนฟรีไม่ต้องรอซ่อมด้วยนะคะ และตอนนี้ทาง Homemi เขายังมีตัวเครื่องช็อตยุงไฟฟ้านะคะ ที่แบบเป็นโซลาร์เซลล์ทุกคนช่วยประหยัดพลังงานมากๆนะคะ มีถึง 3 รุ่นเลยปิ่นยังอยากซื้อมาใช้เลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของทาง Homemi ได้เลยนะคะ และตอนนี้เขายังมีขายที่ Home Pro นะคะ อีก 69 สาขา Home Pro S นะคะ อีก 4 สาขา แล้วก็ Mega Home อีก 25 สาขาด้วยนะคะ วันนี้นะคะปิ่นก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ วันนี้ปิ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย